ชื่อชื่อก้อนครับ
วันนี้เราเป็นอะไรครับ
ดินแดนแห่งความรักครับของบี
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับตื่นเต้น
อ๋อครับพี่ดูครับ เอ่อวันนี้เราเพลงอะไรครับ เพลงไม่ต้องบอกของลิปตาครับผม วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นตันครับสนุกครับ สุดยอดครับฝนก็จะตกแล้วก็ต้องรีบกลับบ้านไปช่วยแม่เก็บผ้าครับ
ชื่อไอซ์ค่ะ
ปูครับผม
วันนี้เราเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงโสดเกินค่ะ
เอ่อแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นและกดดันมาก
โคตรตื่นเต้นเลยครับชื่อมาร์คครับสี่ทับเจ็ดครับผม
วันนี้เราเพลงอะไรครับ
อ่าเพลงจี๊บของวัชราวลีครับ
เอ่อแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเกรงๆนิดๆครับ แต่ก็โอเคครับทำเต็มที่แล้วครับ
ทัพพิมค่ะ
วันนี้เราเพลงอะไรครับ
วันนี้ร้องเพลงอย่าทำให้ฟ้าผิดหวังของพี่ดายโนปินค่ะ
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าประกวดเป็นครั้งแรก
สวัสดีครับชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อดาค่ะสองค่ะ เบนค่ะ ส้มค่ะ
วันนี้มาเต้น cover เพลงอะไรครับ
เป็นเพลงเมเต้ค่ะ มีเชลของคานี่ตูของบีฟเอสิกซอกเอฟเอ็กแล้วก็มามาเอ็กโซค่ะ
อ่าแล้วนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ครั้งแรกที่เคยมา cover ตื่นเต้นมากเลยค่ะทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ ตื่นเต้นโฟกัสแม็กค่ะ
วันนี้ร้องเพลงอะไรครับ
อยู่ตาเลยไหม
เอ่อวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากสั่นชื่อแน็กเป็นแนวทางของผลิตโคมค่ะ ชื่อมาปรางมาเชียร์ลำดวนค่ะ
วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
สายตายาวค่ะ
นี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
ชื่อนนท์ครับ
อีฟค่ะ
เทนนิสครับผม
วันนี้มาเต้น cover เพลงอะไรครับ
เฮ้ย
I am the best ค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ชื่อเล่นชื่อทายครับ
วันนี้มาร้องเพลงอะไรครับ
ลัคกี้ค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นดี
I like to walk with you.